จ้ะมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาป่นเห็ดโพนจ้านี่เห็ดโพนซื้อเข้ามาจ้านี่ล้วนไว้เรียบร้อยจ้านี่ ใส่ใบตองหมกก่อนจ้า หมกไปปิ้ง เห็ดโพนก็มีแต่ดอกใหญ่ๆจ้านี่สิปีน้อยๆนี่ล่ะจ้า ฝากพี่น้องให้กำลังใจให้ในเด้อค่ะก่อนจะชมคลิปก็ฝากพี่น้องกดไลค์ ให้กำลังใจคลิปใหม่ๆต่อไปได้จ้านี่เอาสิป่นเห็ดโพนจ้าให้พี่น้องเบิ่งจ้านี่เขมรเขาก็ว่าประสัดกันทู่จ้านี่ โอประสัดทู่ ลาวเขาก็ว่าเห็ดโพนจ้า จ้ะใบบักขาม หมกใส่เลยจ้า โรยเกลือจักหน้อยจ้ะพอนัวๆนี่ล่ะ คือว่าเฮาล้วนไว้แล้วกันเฮาบ่ มาหมกใส่ใบตองมันก็บ่หอมจ้ะ คันเฮาสิเอาไปซุปเลยมันก็บ่แซ่บคันเฮาหมกจั่งซี้มันก็ สิมีความหอมจ้ะ นี่ เอาไปปิ้งก่อนเลยจ้ะ จ้ะนี่หมกจั่งซี้ก็เริ่มหอมแล้วจ้ะ เฮาก็จะมาคั่วพริกก่อนจ้ะนี่จ้ะนี่ก็พริกหอมกระเทียมจ้ะนี่ คั่วก่อนจั่งแซ่บจ้ะ สุกแล้วจ้ะ จ้านี่สุกเลยจ้านี่ก็สิเอาไปป่นก่อนจ้านี่จ้านี่ก็สิตำพริกก่อน จ้านี่ก็เห็ดหมกด้วยจ้านี่ก็สิใส่ตำด้วยจ้านี่ หมกใส่ใบบักขามเรียบร้อยจ้าเห็ดโพนด้วยจ้านี่สันทูโดจะง่ายก็คือว่าตำแซ่บด้วยจ้ามันนัวมันหอม จ้ะใส่รสดีน้ำจังน้อยจ้ะนี่ ใส่ผงนัว ใส่น้อยก็แซ่บน้อย ใส่หลายก็แซ่บหลาย หัวลกหัวหลอนจ้ะ นี่ก็ผักขะแยงจ้ะใส่ผักขะแยงน้ำมาออมเด้อจ้ะเลี้ยผักอีตูลาวจ้ะนี่ ป่นจังสี่สิแซ่บเด้อพี่น้อง ก็สิใส่น้ำปลาร้าด้วยจ้ะนี่ ปลาร้าอย่างดีจ้ะ จ้ะป่นเห็ดมื้อนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหละจ้ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามครัวบ้านโนนได้ด้วยจ้าสวัสดีค่ะ